แม่ขายอาหารตามสั่งมาก่อนนะครับพอเรียนจบมาก็
อ๋อ
มาขายต่อ
อ๋อมาขายต่อเลยคือ
ครับผม
ชื่อร้านข้าวผัดอาม่านี่คือ
ก็ชื่อแม่ครับเป็นเรียกอาม่าอย่างเงี้ยสะอาดอร่อยอะครับแล้วก็ราคาไม่แพงครับ
อ๋อ อืม อ๋อค่ะบรรยากาศก็ดีด้วยเนาะ
<laughs> มันเป็นราคาจาก
อืม
มันเหลือน้อยแล้วอะครับ
จาดีดาจาดีดาดีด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
ขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล
ง่าย ๆ ใคร ๆ ก็ประมูลได้
รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี
นี่ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะวันนี้โมมาตามหาร้านอาหารตามสั่งบ้านๆน่ากินเมนูหลากหลายให้เยอะนะคะบรรยากาศดีครบเลยค่ะที่นี่โมเลยมาถ่ายนะคะนั่นก็คือร้านอาม่าอาหารตามสั่งค่ะเขาขายมามากกว่า11ปีแล้วนะคะลีลาการทำของเขาเนี่ยคือยอดเยี่ยมนึกว่าเป็นเชฟมาก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ่าพี่ชื่อปาครับ
ค่ะ จุ๋มค่ะ คุณจุ๋มนะคะ ค่ะร้านนี้ขายอะไรบ้างราคาเท่าไหร่บ้างคะ
โอ้โห ก็ขายอาหารตามสั่งอะครับส่วนมากจะเน้นเป็นข้าวขาหมูแล้วก็อาหารตามสั่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวครับ
ค่ะ
ราคาก็จะเป็นข้าวขาหมูก็ขายอยู่ที่45บาทครับก็พิเศษ50ครับผม
อืม
ก็มีกะเพราหมูกรอบ45
ค่ะ
พิเศษ55ครับ
อืม
แล้วเมนูอื่นๆก็ เป็นพวกหมูกระเทียมก็40บาทครับ
อืม
ข้าวผัด40ผัดซีอิ๊ว40แล้วก็ผัดไทย40ครับ
อ๋อ
พิเศษเพิ่ม5บาทครับ
ค่ะเห็นว่าร้านเปิดมา11ปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะเป็นมาไงถึงได้เปิดเป็นร้านอาหารตามสั่งอะคะ
แม่ขายอาหารตามสั่งมาก่อนนะครับพอเรียนจบมาก็
อ๋อ
มาขายต่อ
อ๋อมาขายต่อเลยคือ
ครับผม
ชื่อร้านข้าวผัดอาม่านี่คือ
ก็ชื่อแม่ครับเป็นเรียกอาม่าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อสืบต่อจากคุณแม่
ครับ
นะคะจุดเด่นของร้านเราคืออะไรคะทำไมแบบลูกค้ามาเยอะมากๆเลย
ก็ตามที่ลูกค้าบอกมานะครับก็คือว่าสะอาดอร่อยอะครับแล้วก็ราคาไม่แพงครับ
อืม อืมค่ะบรรยากาศก็ดีด้วยเนาะ
<laughs> มันเป็นราคาจาก
อืม
มันเหลือน้อยแล้วอะครับ
อืมค่ะขายวันไหนบ้างกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ก็ขายปกติก็ขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เวลาตั้งแต่6:30ถึงบ่าย 2 โมงครับ
อืม
หยุด วันอาทิตย์และวันหวยออกครับ
ลีลาการผัดอะไรงี้ไปเรียนที่ไหนมาคะ
อ๋อไม่ครับก็รีบอะครับก็คือว่าช่วงเวลากลางวันคนจะมาเยอะ
อ๋อ อืม
แล้วเขาทำโรงงานนะครับก็คือว่า
ค่ะ
จากเที่ยงถึงบ่ายโมง ก็คือเราต้องรีบอะครับ
อ๋อเราต้องทำเวลา
มันก็เลยต้องทำให้มันเร็วอะครับ
เป็นที่มาของการแบบลีลาในการผัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> ครับ
อ๋อคนแถวนี้เขาเป็นลูกค้าโรงงานใช่ไหมคะ
ใช่ส่วนมากแล้วจะเป็นถ้าตอนช่วงกลางวันจะเป็นคนทำโรงงานนะครับ
อืม นี่ค่ะ นะคะทุกคน นี่ อืม นี่อันนี้จานเท่าไรคะ
45ครับ
45นะคะทุกคน
นี่เลย
อันนี้เป็นสปาเกตตีผัดซอสทะเล เริ่มต้นเขาจะใส่น้ำมันลงไปนะคะแล้วก็จะมีหัวหอมกับมะเขือเทศค่ะ ผัดแบบมีการเล่นไฟนะคะนี่ เปิดเช้ามากอะ6:30นี่แล้วก็ใส่เป็นซอสมะเขือเทศค่ะ หลากหลายทำไวให้เยอะนะคะ ต้องร้านนี้เลย พ่อค้าเก่งหมดเลยใช่ไหมคะ <laughs> ตื่นเต้นไหมคะพ่อค้า
ไม่ตื่นเต้นหรอกเคยผัดแต่มืดๆครับตอนนี้สว่างเกิน
สว่าง <laughs> ต้องมีไฟแล้วมั้งคะเนี่ย <laughs> นี่โอ้ยน่ากิน อืม10เหรอคะ
อันนี้เขาพิเศษก็ 45ครับ
พิเศษ 45นะคะเพิ่ม5 บาทเองได้พิเศษแล้วทุกคน นี
ไส้ไห่ล
อ่า
ไส้ไหล
เรียบร้อยนะคะ
ทอดมัน
โอ้โหลูกค้ามาเรื่อยๆนะ เคยเป็นเชฟหรือว่าทำงานโรงแรมมาก่อนไหมคะ ไม่เคยเหรอ โอ้
แค่เรียนจบมาเป็นสายของเลยอะ
เรียนจบมาก็ขายของเลย อ๋อ นี่ ไก่กระเทียมนะคะ สูตรคุณปา กะเพราหมูหมึก กะเพราหมูหมึก เออ แต่ละคนนี่ก็สั่งต่างกันนะคะ โอเค ไป เรามาดูอีกเมนูหนึ่งกันนะคะ แจ่มแจ่ม เขาก็มีแบบว่าที่แบบว่า ป้องกันเขาเรียกไงอะควันเนาะ กลิ่นควันอะไรอย่างเงี้ย มีที่สูดดูดควัน อย่างดีเลยค่ะ รวมปะคะ มีน้ำขวดไหม ทำเร็วมากอ่ะ ไม่ถึงนาทีอ่ะ นะคะ ไปดูเมนูนี้ โอ้โห อันนี้ก็น่ากิน นะคะ อันนี้เท่าไหร่คะ
45ครับ
45 โอเคค่ะ นี่เป็นบริเวณรอบร้านค่ะ ตรงด้านนี้เป็นจุดบริการน้ำดื่มนะคะ เป็นน้ำดื่มฟรีค่ะทุกคน บริการตนเองนะคะ มุมนี้สวยมากค่ะ หลังคาก็มุงจากค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ เดี๋ยวโมเริ่มจากเป็นข้าวผัดต้มยำทะเลค่ะ นี่เขาก็จะมีเป็นกุ้งนะคะทุกคน เห็นมีใส่ตะไคร้ด้วย มีปลาหมึกนะคะ ขอกินแบบใส่ปลาหมึกก่อน นี่ค่ะ เหมือนกินต้มยำเข้าไปจริงๆ มีความ เผ็ด เปรี้ยว แซ่บนะคะทุกคน หอมสมุนไพรค่ะ มาโดนเลย เมนูนี้อร่อยค่ะทุกคน แซ่บจริง อร่อย เหมือนได้กินต้มยำเลยอะ โมเพิ่งเคยกินเมนูนี้ครั้งแรกเลยนะคะ บอกตรงๆเลย ใครสายแซ่บนี่ชอบมากเลยนะ ต้องมาดูเลย อร่อย กุ้งสด ข้าวนุ่ม โห โชคดีจังเลยที่โมเจอร้านนี้นะคะ อร่อยเลยแหละ เขามีน้ำซุปให้ด้วยนะ น้ำซุปนัวๆค่ะ คือแบบล้างคอล้างปากได้ดีเลยนะคะทุกคน ที่ร้านนี้เขามีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งข้าวเลยนะคะ ข้าวขาหมูก็มี โอ้ยน้ำซุปอร่อยอ่ะ นัวๆไม่เค็มชอบค่ะ ต่อไปเรามากินสปาเกตตี้นะคะทุกคน ผัดขี้เมาค่ะ โมเริ่มเลย โมเป็นคนชอบกินสปาเกตตี้ผัดขี้เมาอยู่แล้วนะคะ รสอื่นจะยังไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ย กินเลยค่ะ หอมกระชายขึ้นมาเลยค่ะทุกคน เส้นนุ่ม อุ๊ยเขาปรุงรสได้ดีนะ ฝีมือเขาดีมากเลยอ่ะ คือเราไม่ต้องปรุงอะไรเลย คนทำอาหารอร่อยเนี่ย เขาจะทำอร่อย หลายเมนูนะทุกคน คือแทบทุกเมนูเลยอะ นัวนัวเค็มเค็มหอมหอมไม่ได้เค็มมากนะคะ เผ็ดร้อนตามฉบับผัดฉ่า ตอนนี้นะคะทาง YouTube เขามีปุ่มขอบคุณด้วยนะคะทุกคนซึ่งเป็นการสนับสนุนให้กับครีเอเตอร์ของ YouTube หรือว่าตัวของโมเองอะไรเงี้ยค่ะเป็นการสนับสนุนหรือให้กำลังใจเงี้ยก็สามารถกดปุ่มขอบคุณได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวโมขอตัวกินก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย